นี่ได้ตุ๊กตาบาร์บี้มาใหม่ตื่นเต้นมาก โอ้ มาแล้ว สั่งเป็นผมสั้นมา โอ้โดนหลอกแขนธรรมดาแต่ไม่เป็นไร
เขาได้ข้างกระปุก
แม่บอกว่าอะไรนะ
อาหมิงกระปุกใหญ่ๆนะลูก
เออ
กระปุกใหญ่
สวยมาก
เอา
ดูนี่ดิ
เจาะแล้วก็ปูก็ได้ลูก
สวยมาก
เผื่อแพ้แล้วก็เจาะรูให้แม่
สวยมากเลยอ่ะโอ
เออเออ้
ชื่อคาราเมล ผมนุ่มมากสั่น นี่มีคิ้วด้วยแต่หน้ามาเต๋อไปนิด พี่หนูไม่ทิ้งไอตัวนี้นะเพราะหนูเมียไว้ครอบหน้าม้า เวลาสระผมเสร็จครอบหน้าม้า
อืมเล่นไปเถอะ
ต้องบอกแม่แล้วแม่ข้าม
เนี่ยผมค่อนข้างเยอะเลย อยากซื้อร้านนี้อีกอะผมเยอะมาก แม่ซื้อร้านนี้อีกนะผมเยอะมากเลยตุ๊กตาบาร์บี้อะ เสียดายแขนธรรมดาแม่
มันก็หักแขนหักขาไม่ได้
แต่นี่
หักขาได้ ได้ไหม
ดูนี่แม่ผมเยอะแค่ไหนดู ทำคิ้วไปให้แล้ว
เรื่องไข่
ตื่นเต้นมาก นี่มาเป็นเซตทำชุดมาให้เป็นเซตเลย ต้องมัดไว้ด้วย ค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะ นี่ยังไม่ได้ใส่หมวกนะ อันนี้ค่า อันนี้ผ้าใส่คอ อันนี้ผ้าใส่คอ อันนี้ผ้าใส่คอ
แต่มันเย็นๆอ่ะเมื่อเช้ามันลมเย็น แต่พอตกบ่าย
เอ้ย
งงเลย
ทำไมใส่ไม่ได้
แม่
อะไร
ไหนที่คีบไหนตะปู
ที่คีบไอ้ที่คีบนั่นไงลูก
ใส่ไม่ได้ หรือใส่ผิด ใส่ผิดหรือเปล่าวะ ใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่คือใส่ผิดนะ แต่อันนี้มันก็กว้างดีนะ อ้าว หมวกก่อนเนี่ย เออใส่ไม่ได้อะแม่ชุดที่หนูทำมาใส่ได้แค่เสื้อแม่ หมวกกับผ้าผูกคอกับเสื้อใส่ได้อะแม่ ที่เหลือใส่ไม่ได้อะ หาชุดที่ไม่ได้ใช้ ชุดนี้เลย นี่ชุดนี้สวยนะ ตาแก้วน่ารัก ยังหอมอยู่เลยอ่ะ แม่ผมยังหอมอยู่เลยอ่ะ
เออเล่นไปเถอะหนาไม่งั้นแม่เอาคืนด้วยน่ะ
อะไรนะ
เล่นเบา
ก็ แซ่บมานิดนึงแซ่บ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 อยู่ นี่ข้อต่อไม่เหมือนคนอื่น หนูจะให้ตัวนี้ชื่อคาราเมล ให้เกียรติกับคาราเมลที่เปลี่ยนชื่อเป็นยูนิคอร์นของแม่ปูเป้ ไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ถ้าแบบนี้ก็ขัดมากเลยอะ ดูดิแบบเนี้ย อยากกระโปรงยาวไม่เอาอะ กลับมาแล้ว นี่ แต่ชุดเนี้ยข้อเสียคืออันนี้ขาด ใส่เลย ลองใส่ดูเผื่อน่ารัก ปิดตูดด้วยเพราะชุดนี้ตูดเห็น ไม่เอาชุดเนี้ย ไม่เอามาจากชุดน้องคนนี้เลย
อาม
ตามอยู่
เนี่ยกล่องนางเป็นภาษาจีนยังเก็บกล่องไว้เลย
ไม่ต้องจอด ใกล้กันมากนะจอดห่างๆก็ได้ลูก
เวลาใส่ไม่ได้ก็ชอบถอดขาอย่างนี้เลยแหละ ไว ใส่ไม่แน่น
แม่ยังไม่ได้ตัดผมให้อามเลยนะ
อะไร
ตัดผม
ตัดผมอะไรอ่ะ
รอดอไงพรุ่งเนี้ย
มันยังไม่ยาวเลยอ่ะเพิ่งตัดไปอาทิตย์ที่แล้วเองผมอ่ะ
เริ่มแข็งแล้วคนเนี้ย
ตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง